สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับ Trading Expertise นะครับ ซึ่งเราก็จะมาให้ความรู้หรือว่าเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการหาเครื่องมือในการช่วยในการวิเคราะห์หุ้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอน การใช้ Heatmap ของหุ้นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ฟรีนะครับ โดยใช้ผ่าน เว็บไซต์ TradingView นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ โอเค ถ้าเรายังไม่ได้เข้าในหน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็ ค้นหาคำว่า TradingView นะครับ โอเค เมื่อได้เข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะครับของ TradingView นะครับ แล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้เคยสมัครหรือว่ายังไม่เคยเข้าใช้นะครับ เราก็ทำการล็อกอินก่อนนะครับ เราก็จะสามารถ เข้าไปใช้งานได้อย่างครบถ้วนแล้วก็หลากหลายเมนูยิ่งขึ้นไปนะครับ เช่นเราสามารถเอา พวกที่เป็น Google Google Email นะครับ สามารถ register เข้าไปล็อกอินได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดีย ที่เป็นเราล็อกอินกับทาง แพลตฟอร์มสีน้ำเงิน สีส้มแบบนั้นเราก็คือสามารถล็อกอินได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ user หรือว่าสมัครต่างหากก็สามารถทำได้นะครับผม โอเค กรณีที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เราก็เข้ามา หา heatmap หุ้นนะครับ ที่มุมซ้ายด้านบนนะครับ ขีดสามขีด แล้วก็เข้ามาที่ผลิตภัณฑ์นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ มันจะมีให้ ดู อยู่ประมาณเมนูมีประมาณ ห้า รายการนะครับผม จะมี super chart ให้เราดูพวกเครื่องมือที่เป็นแท่งเทียนหรือว่ากราฟแท่งต่างๆ กราฟเส้นต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวช่วยคัดกรองเหมือนตัวสแกนนะครับ หาหุ้นที่เรา ที่น่าสนใจในช่วงนี้ก็คือเราสามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว heat map ที่เรากำลังจะ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกปฏิทินทางการเงินต่างๆนะครับ ว่าเช่นหุ้นอเมริกา สัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้าง มีมีสิ่งที่น่าสำคัญอะไรบ้าง เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกการสร้างกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ที่เรา สามารถกรองขึ้นมาเองหรือว่ากำหนดขึ้นมาเองได้นะครับผม โอเค ต่อนะครับก็คือเราเข้ามาดู heat map นะครับ สิ่งที่เรา สนใจนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปในนี้แล้วครับ จะมีให้เราดูอยู่ประมาณ สาม กลุ่มนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เป็นหุ้นนะครับ หรือว่าเป็นพวกกองทุน อี ที เอฟ นะครับ แล้วก็พวกเหรียญคริปโต ก็คือสามารถดู heat map ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหุ้นก่อนนะครับ โอเค ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหุ้นของกลุ่มกลุ่ม ยู เอส นะครับ จะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ซึ่ง Heatmap นะครับประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถดูมุมมองในภาพกว้างแล้วนะครับว่า หุ้นกลุ่มไหนนะครับที่เป็นบวกหรือว่าที่เป็นขาขึ้นในช่วงนี้นะครับ กลุ่มไหนที่ลบนะครับ หรือว่าบวกทั้งกลุ่มเลยลบทั้งกลุ่มเลย เราก็สามารถดูได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น Market Cap ก็ได้นะครับ ว่าถ้าเป็นหุ้นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหุ้น Apple นะครับใหญ่ที่สุด แล้วก็รองลงมาจะเป็น Nvidia อะไรประมาณนี้เราสามารถดูได้เลยนะครับ แล้วก็หุ้นไหนเป็นตัวเล็กๆ อะไรแบบนี้เราสามารถดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเราจะดูหุ้นไทยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนูตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้โชว์ heat map ของกลุ่มไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดู บริษัทของอบริษัทไทยทั้งหมดนะครับ จะเป็นเซตทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ ห้าร้อย กว่าตัว โอเค บางทีก็จะมี pop-up การโฆษณาด้วยนะครับ เราก็สามารถคลิกออกหรือว่าไม่คลิกออกก็ได้นะครับนะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกเข้ามาในบริษัทไทยทั้งหมดนะครับ ก็มันจะโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะแยกเป็นกลุ่มๆนะครับ เช่นกลุ่มการเงิน แนวโน้มเป็นไงบ้าง ตัวไหนบวกตัวไหน ลบอะไรประมาณนี้ตัวไหน Market Cap ใหญ่ที่สุดอะไรแบบนี้ก็สามารถดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาสอนไปทีละเมนูนะครับ โอเคถ้าเป็นมูลค่าทางการตลาดนะครับ ตรงนี้เราก็ เขาจะให้ข้อมูลมานะครับว่าจะใช้ปริมาณ การการกรอง heat map ออกมายังไงนะครับ ตรงนี้ผมก็ ยังไม่ได้มาตั้งค่านะครับ เพราะว่าอาจจะใช้ตัวที่เขาเซตไว้ให้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่เขาเซตไว้ให้ก็ ส่วนใหญ่จะใช้ common กับหลายๆคนนะครับ ซึ่งเป็นในทิศทางเดียวกันก็จะดีหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับประสิทธิภาพนะครับ เราเลือกสามารถเลือก time frame ได้นะครับว่าเราจะให้ heat map ตัวนี้กรองในระยะ period ไหนนะครับ เช่นถ้า time frame day ก็คือเราเลือกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น time frame week นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ time frame month นะครับ เราก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเราก็จะสามารถกรองได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ time frame day นะครับ ถัดไปเป็นหมวดธุรกิจนะครับ ก็คือตอนนี้เราแบ่งเป็นกลุ่มๆใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเงินกลุ่มพลังงานอะไรประมาณนี้เขาจะแบ่งให้เป็นกลุ่มๆ แต่ถ้าไม่มีกลุ่มนะครับเขาจะเรียงตาม market cap นะครับ ตั้งแต่ ใหญ่ไปถึงเล็กนะครับนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะดูยากหน่อยนะครับ ถ้าใครจะดูเป็นแบบไม่มีกลุ่มนะครับ ดังนั้นก็ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นกลุ่มดีกว่านะครับ ถัดไปตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าเหมือนเป็น pattern ที่เขาโชว์ครับว่า จะเอาในลักษณะประมาณไหนนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ มันก็ดูค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้ใช้เหมือนเดิมดีกว่านะครับ แบบนี้ก็คือดูค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตรงฟิลเตอร์นะครับ ตรงฟิลเตอร์ตัวนี้เขามีการตั้งค่าให้แล้วนะครับว่า condition ที่เหมาะสมเป็นยังไง ซึ่งผมก็ได้ไม่ได้ไปแก้ไขตัวฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรอง นะครับ ผมก็ใช้ตัวเดิมนะครับผม แล้วก็ ส่วนจุดนี้นะครับก็คือ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้เขาโชว์ชื่อหุ้นไหมโชว์โลโก้หุ้นไหม แล้วก็ค่า เปอร์เซ็นต์ที่บวกไหมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะถ้าผมเข้ามาเนี่ยผมก็จะใส่ตัวค่าที่สองไป ซึ่งมันจะโชว์ราคาด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดลต้าก็คือราคาหนึ่งร้อยสองบาทอะไรประมาณนั้น เขาก็จะโชว์ด้วยนะครับ ถ้าทีมสีมันจะมีแบบคลาสสิกก็คือตัวล่าสุดที่เราใช้ก็คือแบบคลาสสิกละจะมีทั้งสีแดงเข้มเขียวเข้มหรือว่าไม่มีสีประมาณเนี้ยก็คือสามารถดูได้ง่ายแล้วก็คือแบบคลาสสิกนะครับ แต่ว่าถ้าคนอื่นอยากอยากลองแบบอื่นด้วย เช่นคนที่ตาบอดสีไม่สามารถดูสีแดงสีเขียวได้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับ จะเป็นสีที่เข้มแล้วก็มีหลากหลายสีเพื่อจะรองรับคนที่ตาบอดสีด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีเป็นสีขาวดำนะครับ เป็น monochrome นะครับเนี่ย ลักษณะที่เป็นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับผม เอาที่เหมาะกับเรานะครับ แต่ว่าแบบคลาสสิกผมชอบตรงนี้มากกว่านะครับ โอเค ถัดไปก็จะเป็นการแชร์ แชร์ก็คือบันทึกรูปภาพนะครับ ถ้าเรา กดบันทึกรูปภาพมันก็จะเอาเฉพาะหน้า heatmap เข้าไปในคลังภาพของเรานะครับ แล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์ได้ แชร์ไปที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียได้นะครับ โอเค แล้วก็ตรง เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน นะครับ เราสามารถ เลือกเงื่อนไขนี้ได้นะครับ ว่าเราจะให้ heatmap เนี่ยโชว์ตั้งแต่ลบ จากลบเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น เอ็กซ์ สอง ก็ลบหก ถึงบวกหกนะครับ มันก็จะขยายให้นะครับ จากเมื่อกี้ลบสามเป็นสีแดงเข้มมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นลบหกแทนนะครับ โอเค ตัวนี้ผมขอกลับมาที่ลบสามถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถ้าเราจะตัดแต่ละตัวออกนะครับ ว่าเราไม่อยากได้ที่ หุ้นที่โชว์เป็นลบเลย เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยการคลิกที่สีตรงนี้เลย เราตัดลบสามออก สีแดงเข้มหายไปแล้วนะครับ ลบสองออก สีแดงปานกลางหายไปแล้ว ลบหนึ่งก็คือไม่มี หุ้นที่ติดลบแล้วนะครับ เราก็สามารถกรองได้ตามตามที่เราโฟกัสไว้นะครับ ว่าเราอยากได้ประมาณไหน นะครับ พวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เขียวทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถทำได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างดูมุมมองภาพรวมได้ดี แล้วก็ใช้ฟรีอีกต่างหากนะครับ โอเคสำหรับการดู heatmap ของหุ้นผมก็มีการแชร์ข้อมูลให้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่า ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมให้ไปถ่ายทอดไปได้นะครับ ไม่ อาจจะเป็นได้ น้อยจนไปถึงได้มากตามความเข้าใจของแต่ละท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ให้การ รับฟังรับชม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ